สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ได้คอมเมนต์เข้ามาถามผมนะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับ ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์เข้ามาว่า วันนี้ได้นำโทรศัพท์มือถือนะครับ มาเชื่อมต่อกับจอรถนะครับ นี่นะครับเชื่อมต่อกับจอเดิมที่ติดมากับรถนะครับที่ใช้ Android Auto นะครับ แล้ว วันนี้นะครับแอป ที่เราใช้อยู่นะครับคือแอป ที่ใช้งานดู YouTube นะครับ ซึ่งเป็นแอป CarStream หรือว่า Fermata Auto ก็ช่างนะครับที่เราติดตั้งไว้ มันได้หายไปจากหน้าจอนะครับผมก็เลยลองมาเช็คดู ปรากฏว่ามันหายไปจริงๆนะครับ ทั้งที่ในมือถือเราก็ยังมีแอปอยู่นะครับแอปที่เราติดตั้งยังมีอยู่แบบนี้นะฮะเห็นไหมครับของผม CarStream Fermata Auto นะครับยังอยู่ครับในมือถือ ครับ ในมือถือแอปยังอยู่นะครับ คราวนี้ที่หน้าจอรถเนี่ยแอปมันหายไปครับ ก็คือมันหายไปจริงครับไม่มีที่จะ ให้เราเปิดเล่น YouTube ได้เลยนะครับซึ่งเป็นโปรแกรม CarStream เราก็ไม่สามารถเปิดเล่น YouTube ได้นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ มีวิธีแก้ไขนะครับ โดยวิธีแก้ไขก็ง่ายๆนะครับ โอเคครับวิธีแก้ไขนะครับ ให้เรากดออกจากหน้าจอ รถก่อนนะครับกดออกเพื่อตัดการเชื่อมต่อ Android Auto จากโทรศัพท์กับจอรถก่อนนะครับให้เรากดออกไปเลยนะครับ โอเคครับเมื่อเรากดออกจากหน้าจอรถแล้วนะครับก็ให้ทำการถอดสาย USB ออกก่อนนะครับ เมื่อเราถอดสาย USB ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดการเชื่อมต่อมือถือกับจอรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่มือถือเลยครับ โดยไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเลื่อนหานะครับ แอปนะครับ แอปหรือว่าเกี่ยวกับแอปหรือการจัดการแอปนะครับ นี่นะครับ แอปตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ แล้วเลื่อนหานะครับเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับให้เลื่อนหา Android Auto นะครับ Android Auto นะครับ ให้เลื่อนหา Android Auto ในนี้นะครับนี่นะครับของผม Android Auto ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับนี่นะครับ มันจะขึ้นว่าข้อมูลแอปนะครับ ลบการติดตั้งบังคับหยุดทำงาน หรือว่าอะไรก็ช่างนะครับเพราะมือถือแต่ละ เวอร์ชันของ Android ในมือถือมันจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Android 9 Android 10 Android 11 ก็จะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อเรากดเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาตรงที่คำว่าที่เก็บนะครับ ตรงนี้นะครับ ในหน้าของ Android Auto ที่เรากดเข้ามานะครับ กดเข้าไปที่ที่เก็บนะครับ ให้เราดูตรง cache นะครับ ตอนนี้มี cache อยู่ cache ก็คือพวกไฟล์ขยะอะไรเนี่ยนะครับ336 กิโลไบต์นะครับ ข้อมูล 598 กิโลไบต์นะครับ เห็นไหมครับ ให้เราทำการลบ cache นะครับ ง่ายๆนะครับทำการลบ cache นะครับ โอเค ตอนนี้ cache ลบแล้วเป็น0ไบต์นะครับ ข้อมูลนะครับ ยังอยู่นะครับ ให้เราทำการจัดการข้อมูลนะครับ แล้วทำการลบข้อมูลไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ข้อมูลเป็นศูนย์หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคครับ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ ให้เราย้อนกลับไปเลยครับ วิธีแก้ไขก็ง่าย ๆเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราย้อนกลับมาแล้วนะครับ เมื่อเราย้อนกลับออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองครับ เมื่อเราแก้ไขนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ Android Auto ในมือถือแล้วนะครับ ผมจะนำสายมาเสียบเชื่อมต่อกับรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูว่าแอปที่หายไปจะกลับมาไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับหน้าจอจะขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ หน้าจอมือถือให้เรากดถัดไปเลยนะครับ มันก็จะเหมือนการเชื่อมต่อ Android Auto ครั้งแรกที่เราเคยเชื่อมต่อกับรถนะครับพอเราลบข้อมูลและลบแคชไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีความจำแล้วนะครับ ก็เหมือนเราเริ่มใหม่ครับ แล้วให้เรากดต่อไปอนุญาตอนุญาตไปเลยนะครับ ขึ้นมาก็อนุญาตครับ โอเคครับ ก็กดตามนี้เลยครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอรถนะครับ เห็นไหมครับ ขออนุญาตวางมือถือไว้ก่อนแล้วนะครับ แอปที่หายไปนะครับ แอปที่เราใช้ดู YouTube นะครับ อย่างเช่น Car Stream Firmata Auto ก็จะกลับมาแล้วนะครับ กดเข้าไปดูกันหน่อยครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคครับ กลับมาใช้งานได้แล้ว อันนี้ผมจะไม่เปิดเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ของเขานะครับ เดี๋ยวไปทดลอง Firmata Auto ครับ โอเคครับ Firmata Auto ก็กลับมาดูทีวีได้เหมือนเดิมนะฮะนี่ครับ ก็ดูทีวีได้เหมือนเดิม เลือกช่องได้เหมือนเดิมนะครับ ไหมครับ เรียบร้อยนะครับ Firmata นี่จะดูทีวีแบบเลือกช่องได้นะครับ ดู YouTube ได้ด้วยนะครับ ใน App เดียวนะครับสำหรับ Firmata นะครับ ทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับ เราต้องแก้ไขด้วยวิธีนี้นะครับ คือการเข้าไปลบ cache และลบข้อมูลใน Android Auto นะครับ ซึ่งก็ทำไม่ยากนะครับ วิธีง่ายมากครับ ก็จนเราก็ต้องรอจนกว่านักพัฒนาเขาจะพัฒนา App ให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ เพื่อให้ไม่ให้ App ที่เราใช้งานกับจอรถนี่มันหายไปนะครับ วิธีแก้ไขเราก็ต้องทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปนะครับ ถ้ามันหายนะครับ คือไม่ขึ้นที่หน้าจอ ก็ให้เราทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นเลยครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ติดตามช่องของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าจะมีปัญหานะครับ อะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันในช่องได้เลยนะครับ ผมก็จะได้หาวิธีแก้ไขมาทำคลิปและก็อัพลงใน YouTube เพื่อให้ท่านผู้ชมได้แก้ไขได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ